ความเป็นอยู่คือเรานอนนี่ลูกน้องนอนนี่นอนกับพื้นเลยก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ต้องสู้ค่ะวัตถุดิบมาจากเพชรบุรีทั้งหมดเพราะว่ามันต้องสดจริงๆแล้วก็กวนที่งานเลยถ้างานขายดีๆกำไรก็7หลักขึ้น สวัสดีค่ะชื่อที่ชากรจันเกิดค่ะเป็นเจ้าของร้านกาละแมแม่สุนันท์ค่ะ อยู่เพชรบุรีค่ะอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีต้นกำเนิดเลยถึงได้ชื่อว่าร้านกาละแมเขาย้อยแม่สุนันท์ค่ะหลักๆแล้วที่มาแต่ดั้งแต่เดิมเลยบรรพบุรุษเลยคือกาละแมอยู่แล้ว จริงๆเป็นพนักงานประจำทำงานอยู่บริษัทตั้งแต่เรียนจบมาใหม่ๆเลยกาละแมเขาย้อยเป็นอุตสาหกรรมชุมชนค่ะทำทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเลยแล้วแต่ว่าใครจะมาสานต่อลูกหลานบ้านไหนจะมาสานต่อค่ะพอหนูออกจากงานประจำหนูก็มาช่วยแม่สานต่อมาเรื่อยๆจนเป็นวันนี้แม่สุนันท์ค่ะ ที่ร้านจะโดดเด่นในเรื่องของความเข้มข้นของกาละแมค่ะไม่เหมือนใครแน่นอนดั้งเดิมหอมน้ำตาลหอมกะทิใบเตยหอมใบเตยทุเรียนหอมทุเรียนชาไทยก็คือชาไทยช็อกโกแลตก็คือใส่ช็อกโกแลตแท้ๆมันม่วงจะมีลักษณะเหมือนมีเนื้อหนึบๆอยู่ด้วยแต่ทุกอย่างหวานมันเข้มข้นทุกรสดั้งเดิมขายดีที่สุด number one รองลงมาเป็นใบเตยแล้วก็มันม่วงชาไทยแล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าลูกค้าถามว่ากะละแมโบราณสุดๆเลยคือตัวไหนก็จะต้องบอกว่าเป็นเนื้อหยาบเป็นกะละแมเม็ดข้าวเหนียวบางพื้นที่จะเรียกว่าหักหลังค่ะ35 3ห่อ100หน้าร้านและออนไลน์ราคาเท่ากันข้าวเหนียวแดงจะมีความกรุบกรอบค่ะแบบไม่มีแบบนิ่มที่ร้านจะเป็นแบบกรอบแต่เนื้อโดยรวม texture เนื้อโดยรวมจะนิ่มค่ะทานได้แต่ตัวข้าวเหนียวเลยก็คือกรอบวัตถุดิบที่เราเอามาทำก็คือพรีเมียมทุกอย่างตั้งแต่น้ำตาลเป็นน้ำตาลเมืองเพชรน้ำตาลโตนด แล้วก็กะทิคั้นสดค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่แม่สุนันท์ให้ความใส่ใจก็คือเรื่องของถั่วคั่วซึ่งถั่วคั่วในปัจจุบันอะเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับการกินกะละแมไปแล้วก็คือเป็นถั่วที่คั่วใหม่ๆจากโรงคั่วถั่วเลยถ้าอยากให้รู้จริงๆเลยคือต้องเข้ามาชิมเลยค่ะ ตอนนี้หนูยังไม่มีหน้าร้านแต่จริงๆเริ่มแรกแทบไม่มีใครรู้จักเลยนะแต่พอออนไลน์เริ่มเข้าเราก็ประยุกต์มา ในเรื่องของการโซเชียลมากขึ้นลงเพจมากขึ้นที่เริ่มขยายวงกว้างไปทั่วประเทศก็คือหันมาเล่น TikTok แล้วก็ทำคลิปทำอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมาไลฟ์สดตอนนี้ออนไลน์มันเริ่มเข้ามาเยอะมากให้เลือกระหว่างหน้าร้านกับออนไลน์หนูตอนนี้หนูเลือกออนไลน์มีออนไลน์แล้วก็มีออกงานแบบนี้คืออย่างเงี้ยเรายกไปหาลูกค้าถึงที่เลย ก็เดือนหนึ่งก็ออก2งาน2งานก็จะอยู่ประมาณ20กว่าวันนิดๆอย่างเงี้ยค่ะเตรียมมาจากบ้านเลยวัตถุดิบมาจากเพชรบุรีทั้งหมด เพราะว่ามันต้องสดจริงๆแล้วก็กวนที่งานเลยน้ำตาลวัตถุดิบทุกอย่างต้องเตรียมมาจากเพชรบุรีมีแต่กะทิสดที่จะต้องมาคั้นที่งานอะไรขาดเหลือก็ให้ทางบ้านตีขึ้นมาอย่างเช่นน้ำตาลเราจะไปไม่ไปหาซื้อที่อื่นต้องขนมาจากเพชรบุรีเท่านั้นเพื่อมาที่นี่ค่ะแล้วก็ความเป็นอยู่คือเรานอนนี่ลูกน้องนอนนี่นอนกับพื้นเลยแล้วก็ปูเสื่อ นอนแล้วบางที่ถ้าพอจะมีพื้นที่เต็นท์กลางได้ก็นอนในเต็นท์อาบน้ำก็ห้องน้ำวัดก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ต้องสู้ค่ะ จริงๆอ่ะกาละแมขายดีมาอยู่แล้วแต่ที่พีคจริงๆคือปีที่แล้วที่มีเรื่องประเด็นเรื่องค่าที่ก็เลยมาเกิดกระแส fever ที่งานนี้ก็ต่อคิวรอกันอะไรเงี้ย ร้านไหนมีกาละแมร้านนั้นก็คือได้ขายส่วนใหญ่จะหมด ถ้างานขายดีๆแบบดีเลยงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่าที่สูงคนเยอะๆเช่นงานนี้กำไรก็7หลักขึ้น scope งานจริงๆคือ 1-9 ใช่ไหมก็ประมาณ9วันที่วัดกำหนดแต่ว่ามันมีหน้ามีหลังอย่าง หน้างานอาทิตย์หนึ่งเนี้ยบางทีก็ได้ค่าที่แล้ว หนูเรียนจบไม่ใช่สายอะไรเลยนะหนูเรียนจบวิทยาการคอมพิวเตอร์แต่หนูมาจับตรงเนี้ยแล้วหนูก็เป็นคนเหมือนชอบ create เป็นคน create เลยชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆก็เลยเอาตรงเนี้ยมาประยุกต์ของหนูออกงานมาประมาณ6 ปีค่ะมาสานต่อตรงนี้แล้วก็คิดว่าจะไปได้อีกไกลกว่านี้ไม่ได้หยุดแค่นี้ค่ะ จริงๆก็ภูมิใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะหยุดแค่นี้ไปต่อแน่นอนเราได้พิสูจน์ตัวเอง จากที่รุ่นแม่เขาอาจจะอยู่ในแค่แบบ หน้าร้านอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเป็นออนไลน์มากขึ้นคนรู้จักแม่มากขึ้นพ่อกับแม่ก็ภูมิใจ แม่สุนันท์นะคะหาซื้อได้ถ้าไม่ สะดวกไปหน้าร้านที่ไหนก็สามารถสั่งออนไลน์ได้1คือ Facebook เพจชื่อกาละแมแม่สุนันท์เลยTikTok ชื่อลูกตาลกาละแมแม่สุนันท์ค่ะ2ช่องทาง